เพิ่นฝันแม่นม
เพิ่นฝันว่าแม่น้อยบ้านหยัง บ้านนี่ล่ะบ้าน เพิ่นฝันว่าปู่คำพันธ์ขี่ม้าหกตัวไปบอกเลขไปให้เลขว่าอันสิเฮ็ดสิสร้างศาลา ให้มันแล้ว บัดนี้เพิ่นเลยว่าอันเพิ่นฝันได้นี่ให้จดเพิ่นจำได้ฮอดหกตัว
จ้ะ
963135
แม่ออกอยู่วัดนี่บ่จ้ะ
แม่นแม่ออกอยู่วัดนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
เพิ่นฝันว่าเจ้าปู่คำพันธ์นี่ขี่ม้า
ขี่ม้าหกตัวไปบอก
หกตัวไปบอกเลขเพิ่น
จ้า จ้า
บอกฮอดหกตัวพร้อมมันบ่จ้ะเลขปาด
แม่นแม่นค่ะ แต่ว่ายืนฟังอยู่นี่เพิ่นว่าบอกหกตัว
อืม
แต่ว่า เพิ่นว่ามันตรงกันกับเลขอันขันน้ำมนต์ปู่ขันแรก เพิ่นจดไว้นะ135
จ้ะ
ก็เลยให้ FC
ขันน้ำมนต์มื้อแรกแล้วก็มันมาตรงกับความฝัน
ความฝันเฮามันบ่จ้ะ
เอออันนี้
ที่ความฝันเพิ่นได้
เอออันนี้ความฝัน
ปาดหกตัวเลยเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
อันนี้น้ำตาเทียนหลวงปู่
แม่น
037
เออ
อันนี้ความฝันขี่ม้าหกตัวไปบอก
จ้ะ
963135ป้าดฝากไปจัดไปเด้อ FC เอ้ย
อืม
มีโชคมีลาภนำกันทุกคน อันแม่นมก็ได้ความฝันนำอัน แม่ออกอยู่บ้านเฮานี่ล่ะเนาะเว้า
ขันมาตัวใหญ่ๆมาก็งามพร้อม
ครับผมครับ
มาก็มาดำเนาะ
โอ้มาด
มาสีดำ
มาตัวสีดำที่แม่
สีดำค่ะ
ครับผม
เขาเมื่อละไกลหน้าบ้านไปหันละ ก็เลยยืนอยู่หน้าบ้านนั่นละ
ค่ะแม่
ก็ขี่ไกลไปฮอดป้าอ้อยแล้วมันก็เลย เลี้ยวเบิ่งก็เลยอ่ะ กูเป็นหยังคืออวยมากกลับขึ้นมาเนาะก็เลยวางสิ
ครับผม
จ้าแม่
พอดีอวยขึ้นมากะไกลหน้าบ้านไปหันละก็ยืนอยู่หันละ
ค่ะ
ไกลไปประมาณจักว่านี่แหละก็
จ้าแม่
เลยเห็นแต่กระดาษแล้วเพิ่นถิ่มลง
โอ้เพิ่นกินต้องจากคนขี่ม้ามามันกินเรื่องกระดาษร่มไหได้บ่แม่
เพิ่นถิ่มกระดาษ เพิ่นถิ่มกระดาษลง เพิ่นถิ่มกระดาษลงให้ก็เลยย่างไปเอานะ
ครับผมย่างไปเอา
ย่างไปเอาก็เลยเอายกมาเบิ่ง
ครับผม
ยกมาเบิ่งก็เลยอ่ะ มันไปลอตเตอรี่ตัวนี้ก็เลยว่าจังซี่
โอ้เพิ่นทิมเป็นใบลอตเตอรี่ให้ได้บ่ครับผม
ที่แรกก็เป็น ย่างไปเบิ่งแล้วว่าแม่นกระดาษ
เป็นกระดาษธรรมดาครับผม
ก็เลยไปจับเอา
จ้า ค่ะแม่
มาแล้วมานั่งเบิ่งยกขึ้นมันเพิ่นเป็นใบลอตเตอรี่ ก็เลยเบิ่งคักๆก็เลยอ่ะ
ครับผม
ลอตเตอรี่นี่มันมีเลขตัวนี้ก็เลยว่าจังซี่
โอ้ครับ
จ้า
ผู้เพิ่นให้เลขบ่ก็เลยวาจั่งซี่ก็เลยเบิ่ง มันเพิ่นมี963แล้วก็135
963135
ตัวนี้บอกคุณแม่ยกให้หมู่เบิ่งครับผม
ตัวนี้แหละนี่ตัวนี้แหละ
ครับผมโอ้นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งกันนะครับคุณแม่ฝัน
ไว้มา
ว่า
963135นะคะ
ครับผม963135เด้อพี่น้องผู้ชม คุณแม่ฝัน
เขียนไว้แน่ เด้อปู่เอ้ย ให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อปู่เอ้ยให้ได้สุขสุขคนเด้อ
คุณแม่ได้จักใบแล้วลอตเตอรี่ครับผมได้เพิ่มอีกว่ามันเห็นยืนซื้ออยู่
เบิ่งเอาที่สังเกตได้พี่น้อง96
ที่ได้ใบหนึ่งนี่มี96
963
7135ตีนะครับผม
บ่ได้
แม่จัดช่องนี้แม่ 963135ได้พี่น้องเด้อ
หยัง
คุณแม่
หน้าจอไว้ด้วยครับ
แม่เฮ็ดเองบ่แม่ บ่ค่ะ หนูเฮ็ดบ่เป็นงามเนาะเท่าใด
คุณยายพาลูกบัตร ค่าชุดเท่าไหร่
ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชค มาดังก็ไม่เท่าไหร่ FC YouTube
ต่อมาก็มี ช่อง FT YouTube พ่ออุทิศแม่พิมพ์ มีโชคครอบครัว500 บาท ต่อมาก็มีแม่บัวผัน วิเชียร200 บาท มีนอสอ ศิรินาถทองมี ขออุทิศให้คุณพ่อท่าแม่พร และเจ้ากรรมนายเวร1,000 บาทสาธุโมทนา มาเด้อมาเด้อ บัว100 บาท นางคำปุนบนท่านใดมีซื้อเด้อมาเด้อ
นี่เด้อจ้ะแม่พิมพ์มายืนอยู่หน้าร้านแผงขายลอตเตอรี่อยู่อันสำนักสงฆ์โนนสางไผ่เด้อจ้ะขั้นมือหยาบๆไหมจ้ะ คันเมืองสิแปลว่าถูกแล้วนี่ เด้อก็เลยหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ละจ้ะ เด้อคันชอบก็จัดไปหนักๆเลยเด้อจ้ะ
มีแต่42 31
มาตัวสีดำที่นี่
สีดำ
ครับผม
ขี่เขาเมื่อละกายหน้าบ้านไปหันละ ก็เลยยืนอยู่หน้าบ้านนั่นละ
ค่ะแม่
ก็ขี่กายไปฮอดป่าอ้อยแล้วเพิ่นก็เลย เลี้ยวเบิ่งก็เลยเอ้า ปู่เป็นหยังคืออวยมากลับขึ้นมาเนาะก็เลยวาจั่งซี้
ครับผม
จ้าแม่
พอดีอวยขึ้นมาก็กายหน้าบ้านไปหันละก็ยืนอยู่หันละ
ค่ะ
กายไปประมาณจักว่านี่แหละ
จ้าแม่
ก็เลยเห็นแต่กระดาษแล้วเพิ่นถิ่มลง
โอ้เพิ่นกินต้องจากคนขี่ม้ามามันกินแล้วกระดาษต้องหายได้หมด
เพิ่นถิ่มกระดาษลง เพิ่นถิ่มกระดาษลงให้ก็เลย ย่างไปเอานะ
ครับผมย่างไปเอา
ย่างไปเอาก็เลยเอายกมาเบิ่ง
ครับผม
ยกมาเบิ่งก็เลยอ้าว มันไปลอตเตอรี่ตัวนี้ก็เลยว่าจังซี่
โอ้เพิ่นทิมเป็นใบลอตเตอรี่ให้ได้บ่ครับผม
ที่แรกก็เป็น ย่างไปเบิ่งแล้วว่ามันกระดาษ
เป็นกระดาษธรรมดาครับผม
ก็เลยไปจับเอา
จ้า ค่ะแม่
เอามาแล้วมานั่งเบิ่งยกขึ้นมันเพิ่นเป็นใบลอตเตอรี่ ก็เลยเบิ่งคักๆก็เลยเอ้า
ครับผม
ลอตเตอรี่นี่มันมีเลขตัวนี้ก็เลยว่าจังซี่
โอ้ครับ
จ้า
ปู่เพิ่นให้เลขบ่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยเบิ่ง มันเพิ่นมี963แล้วก็135
963135
ตัวนี้บอกคุณแม่ยกให้หมู่เบิ่งครับผม
ตัวนี้แหละนี่ตัวนี้แหละ
ครับผมโอ้นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งกันนะครับคุณแม่ฝัน นะครับ
963135นะคะคุณแม่
ครับผม963135เด้อพี่น้องผู้ชม คุณแม่ฝัน
เออปู่เอ้ยให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อปู่เอ้ยให้ได้สุขสุขคนเด้อ
คุณแม่ได้จักใบแล้วลอตเตอรี่ครับผมได้เพิ่มอีกบ่ว่าหันเห็นยืนซื้ออยู่
บ่ได้บ่ได้
เบิ่งเอาชัดเจนได้พี่น้อง96
ที่ได้ใบหนึ่งนี่มี96
963135
7135ตีนะครับผม
บ่ได้ บ่ได้
963135เด้อพี่น้องเด้อ
ยังก็เก้ายังก็
ของคุณแม่ฝัน แม่
แม่เฮ็ดเองบ่แม่
บ่ค่ะ แม่เฮ็ดบ่เป็น
งามเนาะเท่าใดเนี่ย
คุณยายพาลูกบัตร ค่ะบูชาชุดเท่า
ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชค บ่ดังบ่ไม่เท่าไหร่ FC YouTube
ต่อมาก็มี ส่อง FT YouTube พ่ออุทิศ แม่พิมพ์ มีโชคครอบครัว500 บาท ต่อมาก็มีแม่บัวผัน วิเชียน200 บาท มีนอสอ ศิรินาถทองมี ขออุทิศให้คุณพ่อท่าแม่พร และเจ้ากรรมนายเวร1,000 บาทสาธุโมทนา มาเด้อมาเด้อ บัว100 บาท นางคำปุนบ่ทันได้มีซื้อเด้อมาเด้อ
นี่เด้อจ้ะแม่พิมพ์มายืนอยู่หน้าร้านแผงขายลอตเตอรี่อยู่อันสำนักสงฆ์โนนสางไผ่เด้อจ้ะคันมือหยาบๆไหมจ้ะ คันมือสิแปลว่าถูกแล้วนี่ เด้อก็เลยหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ละจ้ะ เด้อคันชอบก็จัดไปหนักๆเลยเด้อจ้ะ
มีแต่42
ค่ะก็ไปตามต่อให้กันละเด้อค่ะ FC แม่ออกเพิ่น เว้าสู่ฟังสิละจ้า ว่าอันเจ้าปู่คำพันธ์ขี่ม้าไป เข้าฝันนั่นล่ะในฝันเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ขี่ม้าไปเห็นไปโยนกระดาษลง เพิ่นเลยจับมาเบิงก็เลยเป็นลอตเตอรี่เด้อจ้า เพิ่นเลยมาเบิงเลขเนาะค่ะ 963 135แม่พิมพ์ก็เลยตัดออกมาให้เป็น135เด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นฝันเด้อจ้ะ บัดนี้ก็เลขน้ำตาเทียน ปู่เพิ่นก็เลยเขียนให้นี่ละจ้ะ037นี่ละจ้ะเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะก็ฟังคำเว้านำกันนี่ละค่ะแม่พิมพ์ก็สรุปออกมาให้แบบนี้เด้อค่ะเด้อ FC ก็จับตามอง จับจุดดีๆ ช็อตใดเป็นตานาเสื้อถือนาลงทุน ค่ะได้มีสายบุญมานำกันอีกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่ FC เพิ่นโอนเงินมาแม่พิมพ์ก็ได้มาทำให้ละเด้อจ้าเด้อผู้ที่บ่ทันได้อัน มีรายชื่อที่บ่ทันรอบผ้าป่าเฮาวันที่22นั่นเนาะจ้ามื้อนี้ก็ได้มาให้ละเด้อจ้ามาสมทบนำแล้ว ก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนว่าวันที่1มิถุนายน65จังไดก็สิได้ เฮดังๆยกช่องเฮาอีกละจ้า ปู่เพิ่นจะให้เฮามีโชคมีลาภคือเก่านั่นล่ะเลขก็มาตรงกันก็เลขแม่พิมพ์คักแน่แท้ FC เฮาก็มีแต่สิได้โชคอะฟ้าวซื้อฟ้าวจัดไว้เด้อจ้า ตรงกันตัวเดียวกันคืองวดบางนึงนี่อีกแล้ว จังไดก็สิได้โชคคักๆละจ้างวดนี้ ก็ขอให้ FC ทุกคนมีโชคมีลาภเด้อจ้าเด้อสายบุญเนาะค่ะเนาะสายบุญเฮา ก็ไปตามอันที่เฮานี่ละจ้าบุญเฮามี เฮาก็ได้นำกันนี่ละเพราะว่าเฮาได้ทำได้สร้างซอยเพิ่นแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ